ครับ ผมสามเณรอภินัทธ์ จีนกระจันทร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2วันนี้จะมานำเสนอวิชาสังคมศึกษา เรื่องปัญหาเศรษฐกิจ เชิญรับชมรับฟังครับ
ปัญหาเศรษฐกิจไทย ปัญหาเศรษฐกิจในชุมชน และแนวทางการแก้ปัญหา การพัฒนาประเทศและปัญญาเศรษฐกิจในชุมชน การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมช่วยสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศ ในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดปัญหาในหลาย ๆ ด้าน เช่น ปัญหาความสมดุลของภาคเกษตรเศรษฐกิจ การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบัน มีการพึ่งพาประเทศมากขึ้น เช่น ต้องมีการนำเข้าเครื่องจักร วัตถุดิบ และเทคโนโลยี รวมทั้งการลงทุนโดยตรงจากประเทศมากขึ้น รัฐบาลได้รับการประกาศในพระราชบัญญัติทรงส่งเสริมการลงทุนเพื่อกิจการอุตสาหกรรม พ.ศ. 2503 โดยให้ประโยชน์ต่างๆ แก่ผู้ประกอบภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งมีการตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนภารกิจในการส่งเสริมให้เกิดการลงทุน ส่งเสริมด้านความเข้มแข็งให้ระบบเศรษฐกิจและสังคม ปัญหาความยากและความเหลื่อมล้าในการกระจายรายได้ ปัญหาการกระจายรายได้ กลยุทธ์การพัฒนาประเทศไทย ให้กระจายรายได้ระหว่างอุตสาหกรรม ก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมในการกระจายรายได้ระหว่างอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรมอย่างเห็นได้
ขอบคุณที่รับชมรับฟังวิดีโอครับ